ทำไมการไฟฟ้าบังคับให้เราต่อสายกาวกับสาย neutral เข้าด้วยกัน ถ้าไม่ต่อจะไม่ให้ใช้ไฟฟ้า นี่ก็คือสาย neutral และสายไลน์ของทางการไฟฟ้าที่เดินจากนอกบ้านเข้ามาในบ้านของเรา neutral ก็คือสายที่ไม่มีไฟหรือสายศูนย์โวลต์ ส่วนสายไลน์ก็คือสายที่มีไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ จ่ายเข้ามาที่ตู้คอนซูมเมอร์ของเรา ตรงนี้ก็คือ busbar ground ตรงนี้ก็คือ busbar neutral ตรงนี้ก็คือ busbar line ตรงนี้ก็คือ main breaker ตรงนี้ก็คือเบรกเกอร์ย่อย ในที่นี้ใส่ไว้สามลูก แท่ง ground ที่ทางการไฟฟ้าบังคับให้ต่อก็คือ สองจุดสี่ เมตร เป็นอย่างน้อย และยังบังคับให้เราเดินสายดินไปที่ปลั๊กไฟ สาม รูด้วย ถ้าไม่ทำการไฟฟ้ามาตรวจก็จะไม่ให้ใช้ไฟฟ้าครับ หรือไม่ให้ผ่าน สาย neutral เข้ามาก็จะจ้ำอยู่ที่ busbar ground แล้วสายดินก็จ้ำอยู่ที่ busbar ground เช่นกัน สาย neutral ก็จะถูกแยกออกมาที่หัว main breaker ส่วนสายไลน์ทางการไฟฟ้าก็จะส่งผ่านเข้ามาที่ตู้คอนซูมเมอร์เข้ามาจ้ำที่หัว main breaker ไฟทางการไฟฟ้าทั้ง neutral และไลน์ก็จะมารออยู่ที่หัว main breaker นี้แล้ว เมื่อเราสับเบรกเกอร์ขึ้น สาย neutral ก็จะต่อเข้ากับ busbar neutral สายไลน์ก็จะต่อเข้ากับที่ busbar line ตรงด้านบนนี้ก็จะเป็น busbar line ทั้งหมด เมื่อเราสับเบรกเกอร์ย่อยขึ้น สายไลน์ก็จะวิ่งเข้ามาที่เส้นไลน์เข้าไปที่อุปกรณ์ไฟฟ้าเช่นเต้ารับ ส่วนสาย neutral ก็จ้ำจาก busbar neutral ไปเข้ายังอุปกรณ์ไฟฟ้าเช่นเต้ารับ
แต่ถ้า main breaker ระบุให้ต่อ เอ็น แอล ที่ด้านหัวบนของ main breaker สายตรงนี้ก็จะต้องย้ายขึ้นมาบนนี้ และ bar neutral ก็ต้องย้ายมาที่ตรงด้านล่างนี้ แล้ว bar line ก็ย้ายมาที่ด้านล่างนี้ แล้วสายที่ต่อไปยังเต้ารับก็ย้ายขึ้นมาด้านบนนี้ และเมื่อสับ main breaker ขึ้น ไฟก็จะวิ่งไปทางนี้ เท่านี้ก็จะใช้ได้ครับ
การไฟฟ้าบังคับให้เราต่อหลักดิน แล้วจ้ำเข้ากับสาย neutral ของทางการไฟฟ้าที่ busbar ground สาเหตุที่หนึ่งก็คือเมื่อเกิดฟ้าผ่าลงมา อาจจะทำให้ main breaker ตัวนี้เสียหาย หรืออาจจะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านของเราที่ต่อใช้งานอยู่นั้นเสียหายอย่างหนัก เวลาฟ้าผ่าจะทำให้เกิดไฟที่สูงมากทำให้ไฟไหลลงหลักดินทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านและ main breaker ไม่เสียหายนั่นเอง
สาเหตุที่สองก็คือถ้ามีช่างมาทำเสาไฟหรือเปลี่ยนมิเตอร์การไฟฟ้า ถ้าหากมีการสลับขั้วขึ้นมา ช่างก็จะสามารถรู้ได้ เพราะจะมีการ spark และมิเตอร์การไฟฟ้าก็จะหมุนเร็วทั้งที่ไม่ได้เปิดไฟในบ้าน แต่ถ้าช่างไม่รู้เราเจ้าของบ้านก็สามารถเดินไปดูที่มิเตอร์การไฟฟ้าได้ โดยการปิดไฟก่อน จากนั้นก็เดินเข้าไปดูมิเตอร์การไฟฟ้าว่าหมุนหรือไม่ ถ้ามันหมุนแบบเร็วผิดปกติ ก็แสดงว่ามีการกลับขั้วทำให้ไฟไหลลงดินประมาณ สี่สิบสี่ แอมป์ทำให้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ไม่ตกต่ำลงมา ทำให้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ที่อยู่ที่ bar ground ไหลไปตามสายดินสีเขียวที่การไฟฟ้าบังคับให้ต่อไปที่เต้ารับปลั๊กสามรูทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มาเสียบที่เต้ารับนั้นกลายเป็นไฟ และสามารถดูดเราให้เสียชีวิตได้ครับ และเบรกเกอร์กันดูดทุกชนิดก็จะไม่ตัด และยังทำให้เราจะต้องจ่ายค่าไฟเพิ่ม ถ้าคิดยูนิตละ สี่ บาท เราจะต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้นอีกวันละประมาณ หนึ่งพัน บาท หรือเดือนละประมาณ สามหมื่น บาท
สาเหตุที่สาม หลายคนยังไม่รู้ว่าทางการไฟฟ้าไม่ได้เดินสาย neutral มาจากต้นทาง แต่จะมาสร้างโดยการใช้ดินมาร่วมกับหม้อแปลงไฟฟ้าแรงสูง เพื่อทำเป็นสาย neutral N ก็คือ neutral สายศูนย์โวลต์ ส่วนลายหนึ่ง ลายสอง ลายสาม ก็จะเป็นสายที่มีไฟ ตรงนี้มีสายทั้งหมดสี่เส้น เรียกว่าไฟสามเฟส สี่เส้น เฟสก็คือลายนั่นเอง เส้นบนสุดก็จะเป็น neutral รองลงมาก็เป็นลายหนึ่ง ลายสอง ลายสาม ถ้า neutral จับคู่กับลายก็จะเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์ แต่ถ้าลายจับคู่กับลายก็จะเป็นสามร้อยแปดสิบโวลต์ สาย neutral เข้ามา แล้วก็สายลายหนึ่งเข้ามาที่บ้านหลังที่หนึ่ง สาย neutral เข้ามาหลังที่สอง แล้วลายสองเข้ามาที่หลังที่สอง neutral เข้ามาหลังที่สาม แล้วลายสามเข้ามาหลังที่สาม แต่ละหลังก็จะได้ไฟเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์ เนื่องจากลายจับคู่กับ neutral ก็จะได้เป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์ สาเหตุที่บ้านแต่ละหลังใช้เฟสไม่ตรงกันเพื่อเป็นการ balance ไฟหรือเฉลี่ยไฟแต่ละเฟส เพื่อไม่ให้เฟสใดเฟสหนึ่งไฟตกมากนั่นเอง
สาเหตุที่ห้าที่ต้องต่อสายดิน เพราะเมื่อเราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า เช่น เครื่องซักผ้า เครื่องทำน้ำอุ่น คอมพิวเตอร์ เมื่อมีไฟรั่วมาที่โครงเครื่องใช้ไฟฟ้า ไฟก็จะดูดเราทำให้เกิดอันตรายได้ แต่ถ้าเราใส่สายดินให้เครื่องใช้ไฟฟ้า ไฟที่รั่วก็จะวิ่งกลับไปที่สายดิน ไปที่ bar ground แล้วก็ลงดินที่แท่งกาวหลักดินที่การไฟฟ้าบังคับให้ตอกไว้ทำให้ไฟที่โครงซักผ้าตกต่ำจนเกือบศูนย์โวลต์ทำให้เราไม่รู้สึกถึงไฟดูด แต่ในความเป็นจริงแล้วไฟที่รั่วจะไหลกลับไปที่สาย neutral ทางการไฟฟ้าจนเกือบหมดแล้ว ส่วนไฟที่ไหลลงดินนั้นจะน้อยมาก แต่ถ้าสายลายหรือสายที่มีไฟเกิดขาดแล้วตกไปที่โครงตู้ ไฟก็จะวิ่งกลับไปที่สายดินทำให้เบรกเกอร์ลูกย่อยทริปลงมา เป็นการตัดไฟทำให้เราปลอดภัยครับ และอีกอย่างน่าจะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีความบอบบางเสียหายยากขึ้นด้วย เมื่อมีการต่อสายดิน หรือต่อสายหลักดินขึ้นมาใหม่ ก็น่าจะดีกว่าครับ สาเหตุที่หกที่ต้องต่อสายดิน ถ้าเราไม่ต่อสายดินที่ bar ground สาย neutral ซึ่งตามหลักจะเป็นศูนย์โวลต์ ถ้าเราไม่ได้ต่อสายดินตรงนี้ สาย neutral ก็จะมีไฟห่างจากศูนย์โวลต์ตามการใช้กระแส ถ้าใช้กระแสมาก สาย neutral ก็ยิ่งหนีศูนย์โวลต์มากเท่านั้น ทำให้ไฟฟ้าไม่เกิดเสถียรภาพ หรือทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเกิดความเสียหายง่ายขึ้น หรือไม่ทน แต่ถ้าเราตอกแท่งกราวที่ bar ground สาย neutral ก็จะเข้าใกล้ศูนย์โวลต์มากที่สุด ทำให้เกิดเสถียรภาพ และเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ใช้งานได้ทนทานมากขึ้นครับ หรือไม่เสียง่าย และการต่อสายดินเข้าที่เครื่องใช้ไฟฟ้า น่าจะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้ามีความทนทานมากยิ่งขึ้น และปลอดภัยด้วยครับ